กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายซิกนะฮะ โอเคเราก็มาอยู่กับ Resident Evil Code Veronica ครับผมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมที่ชม Warhammer Space Marine จบไปแล้ว เนาะ ถ้าสนุกก็ ขอบคุณนะครับผมถ้ามีอะไรติชมก็เชิญนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปต่อครั้งที่แล้วที่ผมตายก่อนไม่เอาไอ้นั่นน่ะ ไอ้ เขาเรียกอะไรนะไปเอาปืนนั่นแหละปืนนั่นแหละ ผมแบบ <coughs> ต้องทำใจมาเล่นเกมนี้แล้วอะ คือสำหรับผมมันดูเป็นเกมที่น่ากลัวนะเพราะผมไม่ค่อยชอบเกมนี้ อย่างภาคที่แล้วนี่โอ้โห สะดุ้งเฮือกอะไรทีเดียว ไป ก็ผมก็แอบมาเล่นก่อนไปนิดนึงเนาะเพราะว่า เกมมันจะได้ดำเนินเร็วๆหน่อย เผื่อท่านใดแบบเอ้ย เล่นอะไรวะทำไมช้าจัง โอเค นะ ครั้งที่แล้วเจอนี่ตรงนี้ มัน กดยากนะตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมไปก่อนนะครับเพราะว่า Grenade Launcher นี่กระสุนมันผสมกันไม่ได้เลยอ่ะ นี่ฮะผมขอเป็นกรณีพิเศษละกันเพราะว่ามันไม่ใช่ปืนพกที่ต้องมา reload อีกทีนึง เนาะ มันเปลืองช่องไม่ใช่หรอ ทางเมื่อกี้ครับไปยังไงก็ตันฮะ คือผมลองมาหลายวิธีละยังไงก็ตัน มาอยู่ใต้ดินอ่ะชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่เจอบิลลี่ใช่ไหม เอ้ยบิลลี่มาจากไหนวะ สตีฟ โอเค อ๋อนี่ไง อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย หายแล้ว เหลือกระสุนอยู่ ผมว่าเดี๋ยวแม่งลุก ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวแม่งก็ลุก Army Proof ที่ไว้ใส่นั่นใช่ไหม เช็คทำ โอเคเป็น mix herb ไปแหละ Description มันอยู่ที่ไวรัส จีน อ๋อทีไวรัสนี่ เป็นจีนของกิ้งก่า ใช่ไหม คุณสมบัติ โอ้โห สับมาแบบ ผมไม่อึ้งไปเลย But can go over 7 feet in very short time. มันมีอะไรให้เก็บไหม อ้าว ชิบหายแล้วเข้าไปมีอะไรไหมเนี่ย ตั้งปืนรอ The fuck แล้วทำไมเอาอย่างนี้เลยเหรอ เอ๊ะแล้ว นี่ผมเล่นมาแค่ตรงนี้นะเนี่ย เห็นอะไรไม่รู้ โอเคผมขอเก็บก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ผมต้องทำอะไรอีกไหม กดให้หมด อ้าว1126 1126เราไปใส่ที่ไหนวะ อ๋อ นี่รู้เลย ตัวเฮียลุกชัวร์ ว่าแล้วไง อะไรแล้วโอ้ คือมึงต้องรอให้กู ไอ้ แค่จะเดินเข้าหาไฟอย่างเดียว แค่เป็นคนไฟเป็นผู้หญิงไฟแรงนะฮะ ว่าไว้นั่น โอเคเราก็ต่อกัน เราไป เหมือนกับว่าหยุดสัญญาณนั้นละ เราแค่ไปห้องนี้ได้เนาะ เปิดมีตัวเหี้ยอะไรพุ่งมาตัวอะไรตัวอะไรโทษครับประดิ นะ ด้วยความที่ผมเล่นเกมนี้ <coughs> เสียงเป็นอะไรเนี่ยโอ้ ด้วยความที่ผมแบบว่าไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้แล้วมันก็เลยแบบว่า รู้สึก สยอง เนาะบางคนก็แบบว่าเฮ้ยมึงจะกลัวอะไรมากมายวะ ก็ ไม่รู้สินะครับถ้าเกิดท่านใดที่เล่นเกมแนวอย่างนี้หรือชอบเล่นเกมแนวนี้ ปกติก็คงแบบว่าไม่น่ากลัวใช่ไหมล่ะ สำหรับผมแม่งแบบ ที่สุดอะ <coughs> สี่ป่าวะ เดี๋ยวนะ โอเคก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมโอเคแล้ว แบบ จริงๆเลยเพราะว่าพอดีว่าผมลงเฟียไปเนี่ยแล้วเฟียมันกินเนื้อที่มาก ตัวลงรู้สึกจะ17จิกได้มั้ง ก็คือพื้นที่มันใช้เยอะมากทำให้แบบว่าตัวในการอัดผมน้อยลงไปแล้วผมพอดีว่าเมื่อคืนอัพไอตัว Space Marine แล้วลืมลบ ลืมออกแล้วคราวนี้มันกินเนื้อที่มาก <coughs> ก็ไม่รู้ว่าท่านได้ดูถึงตอนที่ผมไปเอา Golden Key Gold Key หรือยังนะ ก็เดี๋ยวผม ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูหรือไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่ไปเอาภาพเนี่ยก็ คือเราไปเอาภาพในห้องที่เราเจอไอ้นั่นนะครับ ที่มันทำให้ผมตกใจครั้งแรกอ่ะ อะไรนะเดี๋ยว อะไรอ่ะ ที่มันเจอตัวมือยาวครั้งแรกอ่ะ ที่ไปเอาธนูห้องที่ไปเอาธนูอ่ะ ห้องนั้นเลย ขอบคุณ ขอบคุณ อย่าเพิ่ง ก็นั่นในห้องนั้นเลยฮะ ที่ผมเจอ แล้วก็ จริงๆผมอยากเล่นต่อนะ เอาไงดีอะแต่เนื้อที่มันน้อยลงทุกทีแล้วอะ พานี้อาจจะสั้นนิดนึง เนาะ ครั้งที่แล้วเราเปิดห้องนี้ไปใช่ไหม ผมว่า เก็บของหน่อยได้ นะครั้งหน้าผมสัญญานะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาต่อยาวเลย ต้องทำการลบเกมบางเกมทิ้งไปก่อน คือ Silver Key อ่ะไม่รู้ว่าใช้ตอนไหน อีก เดี๋ยวผมไปเดินเล่นกันแล้วกันเนาะ เผื่อไปเจออะไรดีๆด้วย ของมาเก็บแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อย save ทีเดียว ผมว่าถ้าอยู่เนี่ยอยู่ข้างล่างนะฮะ เนาะเพราะว่า Silver Key เราก็ใช้แล้วยังไม่ทิ้งหรือมัน combine ได้ ก็คิดอะไรเป็นมั่วตัว ก็คือเหมือนเผื่อว่าไม่แน่ไง เอ๊ะตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ เปิดเข้าไปดิใช้ได้ก็เปิดเข้าไป มีอะไรไหมในห้องอ่ะ น่ากลัวหาย ลูกประสาท โอ้โห เอาวะ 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 อยากได้พี่ก็จัดให้ ตรงนี้มีบันทึกนะเดี๋ยวผมเก็บของในห้องก่อน คือเนี่ย เจอไอ้ตัวเนี้ย โคตรเจ็บเลย <coughs> คือผมก็ไม่ได้อยากใช้ว่าไอ้กันเนี่ยแหละ ไม่เจออีกแล้วเหรอฮอกอะ ถ้าเจอมากๆนี่ยังงงนะฮะ เดี๋ยวหาบันทึกก่อนเผื่อเก็บแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวตรงนั้นมี แฮงฮังรีพอร์ต <coughs> วันนี้วันที่ <coughs> วันนี้เวลา 4:30 ฉันมาถึง อะไรอะ I'm alive successfully from Umbrella Transport Base with the large scale BOW capsule ก็คือว่า <coughs> เหมือนกับว่ามาส่งไอตัวนั้นนะครับมาพร้อมกับเขามาพร้อมกับไอตัวแคปซูล BOW เนาะ ถูกวะ เราต้องใช้ระวังเป็นอย่างมากระหว่างการขนส่ง ต้องเช็ค108 จุด เพื่อ confirm ว่ามันยังเขียว green ก็คืออาจจะเป็นแบบว่ามัน <coughs> ปลอดภัยอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ store in the freezer ก็คือแข็งอยู่ แข็งแข็งอะไรแข็ง The one thing I don't understand that one thing ก็คือมีเรื่องหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจ เราเป็นแค่ คนผู้ช่วยใน ภารกิจพิเศษ เรา ทำไมเราต้อง มาขนส่ง เราทำงาน เรา we are คือเราทำงานแค่ช่วยแค่ Special Mission ก็คือภารกิจพิเศษทำไมเราต้องมารับคำสั่ง เพื่อขนส่ง แคปซูลที่ถูกแช่แข็งในตอนนี้ด้วย ฉันเข้าใจแล้วว่า ฉันเข้าใจ ว่ามันเป็นความลับสุดยอดแต่ ไม่รู้ไม่มีฉันไม่รู้อะไรเลย ความปลอดภัยของฉันมันมีความเสี่ยง ในระหว่างการขนส่ง We would like to ask you provide more information to I still remember good old day อ๋อ เป็น Umbrella Special Force เนาะก็เขาเป็นเหมือนกับบุคคล เหมือนเป็นหน่วยพิเศษของ Umbrella ครับ แล้วก็เหมือนกับ นั่นแหละ เกมนี้เวลาเก็บอะไรชอบมี ตัวแปลกๆออกมา <coughs> สี่นัด <coughs> เสียงนี่แหบ แหบอะไร ห้องนี้ปะวะที่เรายังไม่ได้เปิด เสร็จถูกแล้วไง แล้วเจอตัวอะไรวะเนี่ย เสียวที่หาย มึงปลูกสมุนไพรไว้แถวนี้ไหม อ๋อ Alexander Alford Success เป็น ถูกแตกหักไปแล้วอะไรมันแตกหักไปแล้ว Message to the new family master ข้อความถึง หัวหน้าครอบครัว เป็นเหมือนกับ ผู้นำแอดฟอร์ดคนใหม่ประมาณนั้น Sir แอดฟอร์ด ยินดีด้วยกับความสำเร็จของคุณที่ได้เป็น master ของ Ashford Family คุณควรรู้ว่า begin with the butler butler คือคนใช้ Present the gold tea cup as a commemorative to Veronica. Family effort her intelligence and beauty are legendary. The second and the third master อ๋อ นี่เป็นเรื่องราวของ Sir Edward คนแรกปะ แล้วก็คนรุ่นที่สองรุ่นที่สามเนี่ย Stanley and his son Thomas Veronica did for them คือเวโรนิก้านี่เป็นคนทำถ้วยชาไง The position of family master ในตำแหน่งของPerform Sir Thomas his twin brother Sir Arthur Twin brother กับพี่น้องฝาแฝดเนาะ เดินมา Sir Edward grandfather อ๋อ Sir Edward คือ grandfather ของไอตัว Alexandra Sandria Sandra นั่นแหละ Enjoy the ยุคทอง It was also Sir Edward achievement that the large chemical enterprise. However, when Sir your father Sir Alexander succession Glory at Fort Enjoy. อ๋อ เหมือนบอกเล่า ข้อมูลของ อ้าว กูกดได้เฉย ชิบหาย กดแล้วดังด้วย อ้าว งง คือกดแล้วดังด้วย มา คือเดี๋ยวนะที่มันจะเต็มอ่ะ นี่ใกล้จะเต็มแล้วเนี่ย โอเค กดปุ่มทุกปุ่ม ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันเนาะ ขอตัวไป save ก่อน ไม่ใช่ว่าไอ้นี่ฮะ คือถ้าเกิดเสียเวลาแก้ puzzle แล้วมันดันไปต่อได้เนี่ย มันจะเป็นปัญหาเรื่องพื้นที่ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมคงได้ทำการ ลบDota 2 หรือ .a 2ทิ้งไปก่อนแล้วกัน เอาเข้ามาค่อยเล่น เดี๋ยวไม่งั้นก็เดี๋ยว น้องมีแต่เกมเดียวแหละที่แบบว่าเฮ้ย มาจากไหน ลืม โอเค save ก่อน save กันก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปตัดคลิปให้ Eagle Blue Plate มาอีกแล้ว มาทำอะไร Eagle Plate อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมสลับกันนี้ save แล้วก็ หมดแล้วเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเลยนะครับผม มันฉุกละหุกไปนิดนึง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ถึงแม้ว่าบางคลิปอาจจะมีการตัดไปบ้าง เพราะว่าเนื้อที่มันไม่พอจริงๆนะ แต่ผมก็พยายามจะอัดให้ทุกท่านได้รับชม โอเค ก็ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็กด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับผม โอเค แล้วเราไว้เจอกันโอกาสหน้า part หน้าครับไม่ใช่โอกาสเราเจอกัน part หน้าครับผม See ya.